ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมอยู่ ทางบ้านนะครับ ก็วันนี้พามา ทำเบรกรถไถครับ เบรกรถไถเดินตามครับมีปัญหาครับ เบรกไม่อยู่ครับ นี่อันนี้นี่อันนี้จริงๆมัน อันนี้ไม่ใช่ของติดรถนะครับของติดรถมันหมดไปแล้วครับ ตัวนี้ผมสั่งมาแต่ใน Lazada ครับ เอามาใช้ได้วันเดียวขาดครับ นี่ครับขาดออกอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ทนเลยครับ เบรกไม่มีอยู่ครับ ไม่มีเบรกอะรถไม่มีเบรกอะใช้มาหลายวันแล้ว ขับไปแท็กมันก็ไม่มีเบรกครับ ทีนี้ก็เลย ไปเห็นใน TikTok เนาะเขาเอาพวก ยาง ยางรถยางไอ้ยางนอกรถบ้าง ยางนอกรถที่เขาตัดนะครับยางรถสิบล้อครับบังฝุ่นบ้างเออ ผมก็เลยว่าอ้าว น่าสนใจบ้านบ้านผมมีบังฝุ่นเยอะอยู่แล้วเนาะบังฝุ่นรถบรรทุกนี่ ใส่หนาเลยแล้ว นี่ก็เลย ตัดแล้วครับนี่อันนี้เจาะเลยนะครับนี่ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เบรกกึกเลยครับหัวทิ่มเลยครับเบรกโคตรดีเลยบังฝุ่นรถบรรทุกนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูไอ้ บังฝุ่นครับที่ผมตัดมา นี่ครับบังฝุ่นตัวนี้เลยครับ อันนี้ก็มีสองไส้นะครับนี่ อันนี้ของแพงเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นแบบบางๆครับนี่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ตัวนี้ แต่ผมตัดมาจากตัวนี้ครับคือ โคตรหนาเลยครับนี่ นี่ผมเอาตัวนี้แหละครับมาครับบังฝุ่นเก่าครับ เอาไปนี่ตัดนี่เสียที่ผมตัดออกเลย ตัดแล้วก็เจาะรูสามตัวเลยครับไม่ต้องมีเหล็กแล้วครับบังฝุ่นมันเหนียวอยู่แล้วครับ ผ่านิดหน่อยผ่าตรงไอ้ ผ่าตรงใส่น็อตนะครับเพราะว่าลบลบลบหัวน็อตครับ ผ่าออกให้หัวน็อตมันจมลงไปเอาหินเจียผ่าผ่า เจาะเจาะสว่านเสร็จแล้วเอาหินเจียผ่าครับ ผ่าลบหัวน็อตครับลึกๆหน่อยไปจะครึ่งหนึ่งของบังฝุ่นนะครับ แล้วก็ขันใส่คือเดิมครับ ขันใส่คือเดิมเอามาประกอบที่นี่ก็ได้โอ้โหบังฝุ่นได้เบรกโคตรหนาเลยหนาจาก หนาจาก ตัวเดิมเยอะเลยครับ น่าจะใช้ทนกว่า <laughs> ไอ้ที่สั่งมาครับนี่อันนี้มันมีเหล็กนะครับแต่ว่า ของเรานี่ใส่ บังฝุ่นนี่ไม่ต้องมีเหล็กครับเจาะนี่เจาะดิบๆเลยนี่ หนึ่งสองผมใส่แค่สามตัวนะมันมีห้าห้ารูนี่ผมใส่แค่สามรูพอท้ายกลาง หัวหัวท้ายหัวกลางท้ายพอ โยนทิ้งอันนี้ โยนทิ้งไปไม่ต้องใช้มันแล้ว นี่ลาซาด้า ถูกครับ ที่ไหนได้เอาบังฝุ่นเจาะใส่ก็ได้ครับนี่ แต่ผมตัดนะตัดกว้างกว่าเดิมมันนั่นนี่ ปกติสงสัยเดิมๆมันไม่ค่อยดีมันแกว่งครับเพราะว่า รอยตาสมัยก่อนตาผมทำขาดมานี่ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับผมทำใหญ่แล้ว ชนนี่พอดีไม่ไม่รุด ไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันมีซองกันไหมก็ไม่รู้ครับ โอเคคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เบรกหัวทิมครับรถไถวิ่งแปดทิปกับเบรกหัวทิมเบรกเอาอยู่ครับบังฝุ่นรถบรรทุก คลิปนี้ขอสวัสดีครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้แท็กมันครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบคลิปของผมนี่อุปกรณ์ผมนะครับ นี่รอยนี่ก็มีนะครับนี่ของรถไถแต่ก่อนใส่สามสี่ครับ ไม่ได้ใช่ครับ มีใครอยากได้ไหมครับขายขาย นี่มีคู่หนึ่งนะครับนี่ แต่มันเป็นรุ่นเก่าเลยเนาะ ใครอยากได้ก็ทักมาครับ